คาสิโน ทำระเบียบรองรับทุกอย่างให้รอบคอบ
อืม
แต่ถามประชาชนจะประชาพิจารณ์อะไรก็แล้วแต่คืออย่างอย่างที่คุณจุรินทร์พูดก็ก็มีมีนัยยะเหมือนกันนะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณหาเสียงไป
อืม ครับ อืม
ว่าคุณจะทำอันนี้แล้วประชาชนเลือก คุณจะทำคาสิโนทำอะไรที่แล้วประชาชนเลือกเนี่ยพอถึงเวลาจะคัดค้านเนี่ยคุณยังพอพูดได้ว่า
อา อาๆๆๆ อืม
อ่าเนี่ยมีคนมาเลือกฉันหกสิบคนแปดสิบคนร้อยคนนะ
ก็คนเลือก เพราะมีนโยบายนี้
แล้วเขาไม่ได้ขัดแย้งกับอันนี้
อาๆ
ยังพอยังพอไปได้แต่ว่าที่คุณจุรินทร์เขาบอกเขาบอกว่า ก็ไม่ได้บรรจุไว้ในนโยบายหาเสียง
ไม่มีไม่ได้พูดถึงเลย
เออ แล้วพอถึงเวลาจะดันเป็นเรือธงเนี่ย
อ
มันืถ้ามันเป็นจริงๆอ่ะที่ผมเสริมต่อ
ม
ผมว่าถ้ามันเป็น entertainment complex อย่างเดียวเนี่ย มันคือคือ entertainment แบบแบบไม่ขัดกับกฎหมายเดิมของเราอย่างเงี้ย
ไม่มีคาสิโน อา อา
entertainment ที่ไม่ขัดกฎหมายเดิมของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำได้เลยแต่ว่าถ้า
อืม
entertainment ที่จะต้องไปแก้กฎหมาย
อืม
มันมันต้องมาคิดถ้ามีตรงนี้
ใช่
ทำให้ถูกต้อง
อา
แล้วคุณปราบ
อืม
ไอ้ใต้ดินอะไรทั้งหมดเนี่ย
อ่าจ่ายส่วยอีกอ้าว
ให้ได้หมดเนี่ยส่วยให้หมดเนี่ย
อา อา
อาจจะดี แต่ถ้าเกิดไอ้ของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมแล้วมีอันนี้เพิ่มมาเนี่ยมันจะมันจะมันจะตอบโจทย์อันนี้ไม่ได้
ครับ อืม
ทีนี้ถามว่าเงินมันรั่วไหลเยอะไหมเยอะจริงๆไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าผมจะสนับสนุนให้รัฐบาลทำหรือจะบอกว่าไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าถ้าถ้าทำแล้วมันถูกต้องทำแล้วมันไม่รั่วไหลทำแล้วมันไม่ได้เป็นแหล่งฟอกเงินอย่างเงี้ย
อืม ครับๆ อืม
มันก็ควรจะมีประเทศที่เจริญเขาก็มีกันหมดแล้ว
ครับ อาใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแล้วก็จะทำให้ประเทศเขาต้องถอยหลังด้วยนอกจากบางประเทศที่ที่ทำแบบ
อืม
แบบแบบไทยๆ <laughs> แบบนี้คือแบบแบบที่เรากำลังจะทำนี่แหละมันที่มันที่มันจะมีปัญหาที่ที่ที่หมายว่าที่ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ทางการเมืองทางอะไรที่ที่จะเห็นอย่างเงี้ย
เอ๊ะ เออๆๆ ครับ
มันต้องมาดูมาดูแลให้ดี